เผ่าภูมิเดินหน้าแจกเงินดิจิทัล 10,000 บาทต่อลุ้นเร่งออกก่อนกันยายนนี้ เผ่าภูมิรมช.คลังแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทไปต่อขอรอรัฐบาลแถลงนโยบายชัดเจนบอกประชาชนรอฟังข่าวดีแย้มมีลุ้นแจกก่อนเดือนกันยายนนี้ วันที่ 28 สิงหาคม 2567 นายเผ่าภูมิ โรจนสกุลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเปิดเผยความชัดเจนในการดำเนินโครงการเติมเงิน 10,000 บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตที่ต้องการแจกจ่ายให้กลุ่มเปราะบางในเดือนกันยายน ซึ่งหากไม่สามารถทำได้ทันเวลาจะต้องงอพับโครงการไปนั้นว่าเรื่องดิจิทัลวอลเล็ตอยากให้รอการแถลงนโยบายของรัฐบาลก่อนแต่มีความเป็นไปได้สูงที่จะมีการรับแนวคิดจากที่สะท้อนอยู่ในสื่อต่างๆเพื่อที่จะทำให้เป็นการกระจายเม็ดเงินได้รวดเร็วเหมาะสมกับสถานการณ์มากขึ้น เรื่องดิจิทัลวอลเล็ตยืนยันว่าไปต่อแน่นอน โดยตอนนี้ยอดลงทะเบียนเข้ามาแล้ว 30 ล้านคนซึ่งเบื้องต้นคาดว่าจะไม่มีการขยายระยะเวลาการลงทะเบียนแต่รายละเอียดทั้งหมดยังต้องรอนโยบายรัฐบาลแต่มีความเป็นไปได้สูงที่น่าจะได้รับข่าวดีและพี่น้องประชาชนน่าจะดีใจโดยโครงการจะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจที่ตรงจุดรวดเร็วทันใจและเป็นประโยชน์กับประเทศซึ่งรายละเอียดทั้งหมดอยากให้รอการแถลงนโยบายของรัฐบาลก่อน นายเผ่าภูมิกล่าวว่าส่วนกรณีการใช้งบประมาณปี 2567 วงเงิน 1.22 แสนล้านบาทสำหรับดำเนินโครงการดิจิทัลวอลเล็ตว่ามีความเป็นไปได้สูงว่าเม็ดเงินทั้งหมดจะเร่งออกได้ก่อนภายในเดือนกันยายน 2567 แต่รายละเอียดคงต้องรอการแถลงจากรัฐบาล พูดตอนนี้คงไม่เหมาะเพราะต้องเป็นนโยบายของรัฐบาลซึ่งกระบวนการคือนโยบายของพรรคเพื่อไทยที่จะต้องนำไปหารือกับพรรคร่วมก่อนว่ามีความเห็นอย่างไรจะปรับอย่างไรก่อนจะออกมาเป็นนโยบายรัฐบาลที่ทุกฝ่ายเห็นพ้องไปทางเดียวกัน